วันนี้ผมเข้ามาอยู่ในสวนของน้าเอนะครับ พิกัดอยู่ บ้านเด่นคาเนาะคุณตากล้องเนาะบ้านเด่นคา นะครับ ถ้ามาจากวังเจ้าก็ก่อนถึงบ้านผมนะครับ เด่นวัว นะบ้านผมอยู่เด่นวัว แต่สวนเนี้ยจะอยู่ก่อนถึงนะครับ อยู่บ้านเด่นคานะครับสวนน้าเอ แปลงเนี้ยผมไม่ได้อัปเดตเลยนะ เข้ามาฉีดเข้ามาทำให้ช่วงนั้นแบบฝนมันตกชุกนะครับ เนี่ยตอนนี้ดอกบานเต็มที่แล้วนะครับ ผมจำวันที่ไม่ได้นะว่าฉีดวันที่เท่าไหร่ รู้แค่ว่าช่วงต้นเดือนกรกฎา นะครับ น่าจะทำไล่ๆเลี่ยกับสวนบางตาลนะครับ ผึ้งเยอะมากเลย วันนี้ผมเข้ามาผ่าดอกนะครับ แล้วแบบโอ้โห แบบผึ้งมันเยอะจนน่ากลัวนะฮะ ลองสลัดดู ผมก็จะฉีดให้มันขั้วเหนียวขึ้นนะครับ ดอกตัวผู้ตัวเมียแบบบานสลับกัน เต็มเลย นะครับ ดอกตัวผู้ตัวเมีย นี่สวยมาก นะครับ เราเดินไปดูต้นใหญ่ๆกันไหม ต้นใหญ่ๆวันนี้ วันที่4กันยาเนาะ วันที่4กันยา โอ้ แบบดอกตัวผู้ตัวเมียแบบ สุดยอดมากเลยอะ ไม่กล้าเขย่า <laughs> ผึ้งมันเยอะมาก
อันนี้ผึ้งอะไรเนี่ยตัวเล็กเลย
ผึ้งหลวงไง ผึ้งหลวงตัวใหญ่
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เนี่ย
ไปแล้ว โอ้
ผึ้งหลวงแล้วมันติดเม็ดแรกก็มีนะเนี่ยต้นเนี้ยติดเม็ดแรกเนี่ย ติดเม็ดแรกเห็นปะ เนี่ยเป็นลูก
ทำไมต้องทำมืองั้นด้วย
กลัวโดนไง กลัวโดนผึ้ง
นี่
เนี่ยติดเม็ดแรก
ฝั่งนี้นี่
เต็มเลย ผมพ่นพาดอกไป1รอบแล้วนะครับ ผมเข้ามาพ่นทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธ ของสัปดาห์นะครับ นะก็บำรุงเรื่อยมานะครับบำรุงตลอดเลยนะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนทั้งหมดเลยนะครับที่ฉีด รอบที่แล้วผมก็นะจัดสูตรพรีเมียมไปแล้วนะครับก็จะเป็นโบโลแคล1ขีดนะครับเมกาซิง60กรัมเอ้ยเมกาซิง3ขีด นะครับแล้วก็ตัว ลิควิดแมงกานิส บูคิเลตเกตวอลอย่างละ200 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ เชื้อราผมก็ใช้พวก เป็นดูมาร์กนะครับเป็นดูมาร์ก แล้วก็ป้องกันพวกหนอน
อืมช่อนี้ ช่อนี้
สวยไหม
ติดดี
ช่อนี้สวย
ใช่
ป้องกันหนอนก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับเป็นอีมาแมกตินเบนโซเอตเนี่ย
ช่อสะอาดสวย
แล้วก็อย่าลืมใส่จับใบไปด้วยนะ
อืมโอ้
ถ้าใส่แบบ ปุ๋ยใส่ยา หลายตัว ผมแนะนำให้ใส่สารเสริมประสิทธิภาพเป็นแว็กฟรีเลยนะครับ สารเสริมประสิทธิภาพของกิฟฟารีนก็จะมี2ตัวนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาพื้นๆก็จะเป็นเกตกินนะครับ ถ้าเป็นตัวแบบพรีเมียมเลยก็จะเป็นแว็กฟรีนะครับ ก็จะทำให้ตัวยาตัวปุ๋ยอะไรมันเข้ากันดีนะครับ มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันได้ง่าย รอบนี้เราก็จะมาพ่น ผ่าดอกอีกนะครับ เราก็จะมาเช็คนะครับมาเช็ค ดูว่ามีเชื้อราหรือแบบ มีอัตราการติดเม็ดยังไงเราก็จะปรับสูตร รอบนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ น่าจะ โบโลแคลเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับโบโลแคล5ขีด <laughs> โบโลแคล5ขีด ต่อพันลิตร แล้วก็เมกาซิง3ขีดต่อพันลิตร ดูต้นใหญ่ๆก็ออกปกตินะครับออกสวยเลย มันติดดอกแรกเยอะเลยเนาะติดดอกแรก หมดเลยอะ
ใช่
ติดดอกแรกอะ
ดอกแรกชัดเลยนะ ใช่ไหม
เดี๋ยวฉีดรอบนี้นะฉีดรอบนี้ก็จะ มาลุ้นว่ามัน จะจับ เพิ่มเติมหรือว่า เม็ดที่มันติดอยู่แล้วนะครับยังอยู่ไหม โอ้โห สวยงาม ไปดูไอ้
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยมั้ง
มิมตรงนี้สิ รอบที่แล้วมาฉีดนะครับวิ่งหนี ไม่รู้ว่าหลังมันอยู่ตรงไหน โดนต่อย เดี๋ยวค่อยมาหามัน มุมนี้ย้อนแสงจะเห็นไหมสวยมากเลย เนี่ย แต่น่าจะเห็นเนาะแบบสวยมากเลยมุมเนี้ย แต่ในกล้องไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่าแบบสวยมากเลย ก็เป็นการอัปเดตครั้งแรกของสวนนี้นะครับเป็น สูตรสารทางใบ4 ครั้ง ดูแลด้วยปุ๋ยกิฟฟารีน 100% นะครับ เข้ามาฉีดพ่นทุกวันพุธของสัปดาห์นะครับ แปลงนี้ ก็จะฉีดพ่นไปตามระยะ ปุ๋ยกิฟฟารีนเต็มระบบนะครับ แปลงนี้ ก็ พาทีมงาน เข้ามาฉีดช่วยด้วยนะ ทะลุไปเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปปรุงปุ๋ยปรุงยาเนาะ เดี๋ยวเราก็ ชมบรรยากาศการฉีดพ่นสักนิดหน่อย โอเค ต้นนี้เป็นพันธุ์สีชมพูนะครับ พันธุ์สีชมพู ติดลูก เหมือนจะติดลูกง่ายมากนะครับ ไม่รู้เป็นพันธุ์เดียวกันกับพวงชมพูหรือเปล่า แต่เห็นเขาเรียกพันธุ์สีชมพู ติดดอกสวยครับ ต้นนี้ การพ่นผ่าดอกของเราก็จะ พ่น ให้ ละอองเป็นฝอยเข้าไปที่ดอกนะครับ จะไม่ค่อยพ่นกระทบดอกแรงนะครับ